แฟนคลับของลุงพลน่ะค่ะ ที่เขาออกมาด่าท่านผู้การน่ะค่ะ ท่านผู้การตรงนี้จะดำเนินการยังไงคะ?
อ่าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วข้อหาหมิ่นประมาทไปแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวานแล้วนะฮะ
ดำเนินการไปแล้วใช่ไหมคะ?
ครับดำเนินการแล้วฮะแล้วเขาจะขอติดต่อมาจะขอเข้ามาชี้แจงบอกว่าไปชี้แจงในศาลเถอะไม่ขอรับคำขอโทษไม่ต้องการแต่ต้องการให้ศาลลงโทษ
ค่ะ ท่าน
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะ ท่านผู้การคะ ติดใจในคำไหนที่เขาพูดแล้วเรารู้สึกว่ารับไม่ได้สุด ๆ บ้างอะคะ ที่เขาพูดมา
เออเดี๋ยวรอศาลพิพากษาก่อนดีกว่านะรอศาลพิพากษาก่อนดีกว่านะคุณลองไปเปิดฟังนะครับ
ค่ะ ท่านผู้
ผมเป็นตำรวจที่ไม่เคยถูกดำเนินคดีเขากล่าวหาว่ามึงก็ถูกดำเนินคดีมึงก็ไปกินเงินรีดไถองค์กรมึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยนะเป็นคนไม่รีดไถชาวบ้านเลยมันถึงมาเป็นตำรวจจนๆนี่ไง
ค่ะ
แล้วไม่เคยวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งนะครับแล้วผมไม่เคยถูกดำเนินคดีข้อหาทุจริตข้อหาอะไรนอกจากข้อหาฆ่าคนร้ายเท่านั้นอันนี้ถูกดำเนินคดีเยอะนะเออ
ค่ะ
นะเมื่อวานผมก็ลูกน้องก็ตามจะให้ไปตามตัวในคนนี้มาบอกไม่ไม่ไม่เอานะครับเอาอำนาจตามกฎหมายนะครับนะจะเขาจะขอมาเข้าขอเข้าพบผมเนี่ยอยากเข้าพบผมเป็นคนถ้าเจอหน้าไม่ชอบนี่เดี๋ยวก็โละตรงนั้นแหละนะไปเจอกันศาลเนี่ยผมยังมีความยั้งคิดนะ
ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ ท่านผู้การขา มี มีเรียกค่าเสียหายด้วยไหมคะ?
ไม่เรียกไม่เรียก
ค่ะ
ไม่เรียกนะครับ
แต่ต้องการจะดำเนินคดี
ถือว่า คดีเป็นตามกฎหมาย
ค่ะ
แต่เรื่องคาใจผมเนี่ยไม่ขาดอายุความ
ค่ะ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจค่ะ ท่านผู้การขา เหมือน เหมือน เหมือนมีช่วงหนึ่งที่เขาพูดว่า อ่า ท่านผู้การไปรับเงินเพื่อไปออกรายการ
ไอ้ไอ้นั่นอีกคนนึงไอ้นั่นอีกคนนึง
อ๋อ อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง อัน
ไอ้นั่นอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอาทีละคนผมไม่ให้ขาดอายุความครับเวลาเราเป็นพรานจะไปล่าสัตว์เนี่ยถ้าจะตามยิงกระทิงไปเจอเก้งเจอกวางอย่าเพิ่งไปยิงนะ
อืม ค่ะ
ให้ตามทีฟาดทีละคนนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้มีแบบที่เข้าลิสต์ที่จะดำเนินการเนี่ย มีทั้งหมดประมาณกี่คนคะท่านผู้การ
เอ่อเดี๋ยวดำเนินการนายอนุชิตก่อนเนี่ย นายอนุชิตนะฮะแล้วก็มันต้องหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนนะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าแจ้งความดำเนินคดีเราต้องมั่นใจว่าเราชนะนะครับ
ค่ะ
เราต้องชนะนะฮะ จะมีเดี๋ยวยังมีอีกคนหนึ่งชื่อนาย ชื่อ ผมยังลูกน้องกำลังหาชื่ออยู่แล้วมันต้องหา ชื่อนายธนันอีกคนหนึ่งนะมันต้องหาคลิปก่อนผมยังหาคลิปไม่เจอผมเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลอะไรนะนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด หาคลิปเจอก็ เดี๋ยววันนี้จะไปแจ้งความอีกคนหนึ่งแต่ถ้ายังหาคลิปไม่เจอก็ ไม่เป็นไรนะครับคือเขาพูดมาเนี่ย เขาไม่ได้จบกฎหมาย
ค่ะ
ผมจบกฎหมาย แล้วก็เป็นพนักงานสอบสวน ทำงานมาสี่สิบสองปี นะ
ค่ะ
ผมรู้ว่าอะไรเข้าข่ายกฎหมายอย่างนายธนันพูดนี่ก็ ผิดชัดเจนอีกนะฮะแต่ว่า ผมต้องหาต้นคลิปเขาให้ได้ก่อนไง
ค่ะ
เพราะมันมีคนมาโพสต์มาแชร์ต่อนะครับไอ้คุณอะไรคุณอะไรเอามาแชร์ต่อถ้าผมคนมาแชร์ต่อเนี่ย เขาก็มีความผิดด้วยผมไม่อยากเอาคนมาแชร์ต่อเนี่ย โยงเข้ามาในคดีด้วยไง
ค่ะ
นะถ้าเราจะยิงเก้งยิงกวางก็เอาเฉพาะเก้งกวางนะกระรอกกระแตไม่เอานะครับเพราะคนเอามาแชร์ต่อเนี่ยก็เป็น เป็นคนที่เขาหวังดีกับผมอะแต่ผมต้องเดือดร้อน เหมือนกับผมแจ้งความนายอนุชิตเนี่ยนายอนุชิตต้องเดินทางมาจากโน่นนะ อุดรขอนแก่นมาที่กาญบุรีนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์มาประกันนะ
ค่ะ
นะครับพนักงานสอบสวนเรียกมาสอบจะสอบปากคำเพิ่มเติมเวลาจะขึ้นศาลก็ต้องมาขึ้นศาลกาญบุรีนะค่าเดินทางมันก็หลายสตังค์นะฮะ
ค่ะ
ถ้าพลาดพลั้งไปศาลท่านจำคุกคุณก็ต้องมาติดคุกที่กาญบุรีนะนะ
ค่ะ
แล้วผมไม่ได้แกล้งเขานะเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่นี่ไง
อืม
นะ
ท่านผู้การ
ผมบ้านผมอยู่ที่นี่ผมพบการกระทำความผิดที่นี่คนมาบอกผมก็ผมก็ไปแจ้งทันทีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ท่านผู้การมีอะไรอยากจะฝากถึงคนพวกนี้ไหมคะ ที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองเสีย ๆ หาย ๆ พวกเนี้ยค่ะ
ไม่ก็แล้วแต่ แล้วแต่คิดนะทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะ
ค่ะ
มีคนรักมีดีกว่ามีคนเกลียดมีคนเกลียดคนหนึ่งเนี่ย คุณ คุณก็เหนื่อยนะ นะคุณก็เหนื่อยนะเดี๋ยวมันต้องดูหลักฐานก่อนนะผมไม่ค่อยได้ดูสื่อ
ค่ะ
เช่นหนูเป็นคนเอามาโพสต์ ลงสื่อออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะโยงหนูมาเป็นพยานในศาลเองก็เดือดร้อนอีก
อืม
ต้องมาขึ้นศาลอยากจะเอาต้นเรื่องเลยฟาดกับมันตัวต่อตัวเลยไง
ค่ะ
เออแล้วผมดำเนินคดีตามกฎหมายนี่ดีถมเถแล้วโอ้โหดี บุญหัวแล้วหืม วงการเขาบอกว่าบุญแล้วที่ได้ดำเนินคดีเนี่ยนะ
ค่ะ
มีปากก็พูดไปเรื่อย ผมไม่ได้ไปภาคภูมิใจกับต่อสู้กับพวกนี้เลยนะแต่ว่าบางทีเสือเดินไปเนี่ยมันจะมีหมาเห่าอ้องแองอ้องแองมั่งเนี่ยนะบางทีเสือรำคาญก็ขย้ำคอเอานะ
อืม ค่ะ
เออ
ก็คือดำเนินการให้เป็นตัวอย่างของสังคม
เฮ้ยไม่ใช่
เลย
ผมดำเนินคดีนี่บุญแล้วมึงไปแก้บนได้แล้วที่ผมดำเนินคดีเนี่ยนะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดหม่ำของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามถึงสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ